เนี่ยครับคุณเอ๋มาเยี่ยมลูกผม ดูครับ คนมาเยี่ยมลูก นี่ลูกอยู่นี่ ไม่สนใจเลย
ลูกพี่เล่นน่ารักมาก
ดูปากแต่ละคนเลยโอ้โห
อร่อย
เมื่อกี้เข้าไปดูแล้ว
ผิวโซ ผิวโซ
กาแฟครับ
เอากาแฟกาแฟ
ลูกน่ารักมาก ลูกน่ารักมากขนมชั้นอร่อย
เมื่อกี้อร่อยมาก
เราก็ไม่กินก็เลยช่วยกินเพราะแข็ง
น้ำจิ้มก็ไม่เทให้ด้วย
ดีแล้วแหละดีแล้วแหละ
กินดีกว่าทิ้งด้วย
เออเออไม่ต้องเดินไปพี่อ้อทางนี้ทางนี้รู้ฟอร์ม
นิ้วยาวเหมือนใครวะ
เดี๋ยว
ฮะ
นิ้วยาวเหมือนใคร
เออเล็บยาว
นิ้ว
เหรอ
เยอะมาก
ไม่นู่นมั้ง
เล่นนิ้วใครเนี่ยเล่นนิ้วแม่เหรอ
น่าจะใช่
ยาวเท่าไหร่ ความยาวเด็ก
ไม่รู้
ยังไม่ได้บอก ตัวแดงว่ะ
อืม
อีกคนนึงอะพี่
อ๋อเขาให้นมลูกท่านให้นมน่าจะแดงไม่รู้เป็นอะไรวะ ถ้าให้นมน่าจะแดง อีกคนนึงอยู่ในตู้
เขาใส่แพมเพิร์สป่ะ
ก็ใส่ให้อยู่ ก็แต่ขี้จะเป็นแบบว่า
อยู่บ้านน้อง
ดำๆเลยเออ
ที่บอกไงว่ามันเหนียวอ่ะ
เออนี่กูตอนแรกกูไม่รู้พยาบาลเปิดกูนึกว่าเขาทำหมึกขวดนึกว่าทำหมึกสีดำ
เห็นแล้วไงว่าทุกอย่างมัน
หนูไม่มีลูกแล้วหนูฟังเรื่องจนรู้หมดแล้ว
เออ
เนี่ยประมาณ7 วันน่ะ
อื้อหือ อ่ะอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
พี่ต่ายบอกรู้แล้วทำไมถึงอร่อยเขาเปิดดู เขาบอกของอตกแต่ผมไม่ผมว่าของฟรีอร่อย
อ๋อ
โรงพยาบาลเขากินนมเลย
เออเอฟแลก
มันจะแบบ
เอามาเอามา
แม็กนั่งนิ่งเลย ทำไม
อร่อยรสเผือก
จริงเหรอ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยน้องร้อง
อ๋อลอง ขยายปอดขยายปอดเนี่ยถ้ากินนมแต่น่าจะแดงอย่างนี้เลยเว้ยไม่รู้เป็นอะไรวะ
มือแดง
นี่แหละเขาขาวไงเขาออกมาแดงเขาจะขาว
แต่ถ้าไม่กินนมจะไม่แดงอย่างนี้นะ
สแตมใช่ไหมคนนี้น้องสแตม
คนนี้เหรอตาแตม
ไม่นะแฝดน่าจะเหมือนกันป่ะพูดถึงเหมือนอะแล้วพี่จะทำลูกได้คนไหนสตางค์
คนนั้นตัวเล็ก
ไม่ตอนโตขึ้นแล้วดิ
ไม่รู้อนาคตกูยังไม่รู้เลย
เอาพี่แม็กยังไม่เลิกกินเลย
อ่ะจริงเหรอ
แม็กอยาก
โอ้โหโอ้โห
มานี่ก่อนแล้ว